สอนตั้งค่ามือถือทุกรุ่น อัปเดตล่าสุด แพทใหม่ล่าสุด และการวางเป้าแบบละเอียด ดูจบติดหัวแน่นอน
Gold and diamond, jewels behind the throne, into the night.
ก็โอเคนะครับกับสวัสดีท่านทุกท่านนะครับวันนี้ช่องมาทีบีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับทุกคนจะเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับมือถือทุกรุ่นแพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้าแบบละเอียดทุกระยะนะครับในเกมและจะเป็นการตั้งค่าในเกมเช่นมองรอบแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะทุกคนการตั้งค่าทุกอย่างของ
Okay.
Free Fire นะทุกคน ก็สำหรับก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน นะทุกคนก็ตอนนี้ ห้าพัน ซับแล้วนะทุกคนก็โอ้แบบเพิ่งผ่าน ห้าพัน มาเลยนะครับสำหรับการอัดครั้งนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมกันนะทุกคนก็ไปดูการวางเป้านะครับถ้ารับรองว่าท่านผู้ชมนะครับก็ฝึกวางเป้าดูจบนะครับติดหัวแน่นอนนะทุกคน ก็เข้ามานะทุกคนสำหรับการตั้งค่าพื้นฐานนะครับการตอบสนองนะทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่ปรับมองรอบนะครับแนะนำให้ปรับประมาณหนึ่งร้อยเป๊ะๆนะครับทุกคนประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปนะครับทุกคนก็ scope คูณสองกล้องในดอกนะครับทุกคนปรับประมาณแปดสิบห้าเป๊ะๆนะทุกคน อ่าประมาณนี้ต่อไปนะครับทุกคนก็ scope คูณสองนะครับปรับประมาณเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ scope คูณสี่นะครับปรับประมาณหกสิบนะครับหรือว่าอ่าหกสิบเป๊ะๆนะทุกคน ต่อไปนะครับก็ลำกล้อง sniper นะทุกคนก็ปรับประมาณสี่สิบห้านะทุกคนก็ใครอยากจะปรับให้สูงกว่านี้ก็ได้นะทุกคนมุมมองอิสระนะครับสำหรับใครที่ไม่เล่นให้ปรับศูนย์ส่วนใครที่เล่นนะทุกคนให้แนะนำปรับประมาณเจ็ดสิบนะทุกคนประมาณนี้ ก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูการตั้งค่าการควบคุมกันนะทุกคน ก็การควบคุมนะครับทุกคนก็ช่วยเล็งให้เปิดปกตินะครับทุกคนปุ่มยิงซ้ายให้แสดงตลอดนะครับทุกคนเปลี่ยนอาวุธด่วนให้เปิดนะครับ reload ด่วนให้เปิดตามปกตินะทุกคนต่อไปด้านล่างนะครับก็โหมดวิ่งเป็นทั่วไปหรือว่าลากแบบไม่ผสมก็ได้นะทุกคน ต่อไปนะครับก็คีฟีดเป็นแบบเดิมเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะทุกคนต่อไปนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายก็เป็นแบบเดิมแล้วก็เปลี่ยนมืออัตโนมัติให้เปิดนะทุกคน แล้วก็เอฟเฟกต์เป็นไม่แสดงเลือดก็ได้นะทุกคน มุมมองอิสระให้เปิดส่วนด้านล่างก็เป็นปุ่มยิงเป็นแบบใหม่และเหรียญเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นโปร่งแสงประมาณนี้นะทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่าการควบคุมนะครับต่อไปนะครับก็การตั้งค่าปุ่มของผมนะครับปุ่มยิงขวานะครับปรับประมาณหกสิบเจ็ดนะครับทุกคนก็ใครอยากจะปรับสูงกว่านี้ก็ให้แนะนำนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับถ้าโทรศัพท์นะครับแบบว่า จอใหญ่นะครับก็จะปรับปุ่มใหญ่ได้ใหญ่นะครับทุกคน ก็นี่คือปุ่มยิงปุ่มนั่งนะครับทุกคนก็แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับทุกคนส่วนด้านบนนะครับด้านบนซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่ม ไอ วอล แล้วก็อันนี้คือปุ่มวิ่ง แล้วก็นี่ครับเป็นปุ่ม scope นะครับ อยู่ด้านบนซ้ายเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มของผมนะครับทุกคนก็ใครอยากจะปรับตามปรับได้นะครับทุกคนก็จะมีปุ่มกระโดดนะครับทุกคนอยู่ด้านบนขวานะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็ให้ปรับนี่ครับการตั้งค่าของผมนะครับเล่นสี่นิ้วนะครับทุกคนก็จะเป็นปุ่มกระโดด ปุ่มไอวอลแล้วก็มีปุ่มยิงซ้ายปุ่ม scope นะครับทุกคนก็ให้ใช้นิ้วชี้นะครับสองนิ้วนะครับนะมาเพิ่มนะครับ ก็ต่อไปนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าแบบของ patch ใหม่นะทุกคนก็การอัปเดตเข้ามาใหม่ของ patch ใหม่ก็จะมีหลอดเลือดมันก็จะเปลี่ยนสีนะทุกคนส่วนตรงนี้นะครับทุกคนก็ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นลูกศรชี้ขึ้น แล้วก็เป็นปุ่ม auto เหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคน ต่อไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูการแสดงผลกราฟิกกันนะทุกคน ก็สำหรับใครนะครับที่เล่นขั้นสูงได้นะทุกคนก็ให้แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะปรับขั้นสูงแล้วก็เปิดสุดได้เลยนะครับ เครื่องใครที่แบบว่าลื่นมากๆนะครับ ให้ปรับเปิดให้สุดหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าเล่นระดับสูงไม่ได้นะครับ ก็แต่ยังเล่นแบบว่าขั้นสูงได้อยู่ให้ลดลงมาเป็นทั่วไปหรือว่าอย่างอื่นปิดให้หมดก็ได้นะครับคนหรือจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครเล่นไหวนะครับคน ต่อไปนะครับคนก็อ่านี่คือมาตรฐานกับราบรื่นนะครับสำหรับราบรื่นนะครับคนกับมาตรฐานให้แนะนำแบบว่าปิด frame rate ไปก่อนเป็นทั่วไป หรือว่าถ้าใครเล่น frame rate ไหวก็เปิดไปเลยนะทุกคน ต่อไปนะทุกคนก็เสียงเหมือนเดิม แล้วก็ระบบสั่นนะครับ อันนี้ไม่ได้จำเป็นต่อการเล่นเท่าไหร่นะครับคน ก็แนะนำนะครับคนก็ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยทุกคนก็มันจะมีแบบว่าทั้งสั่นระหว่างเดินแล้วก็สั่นตอนสังหารต่างๆนะครับ ทุกคนก็อันนี้ค่อนข้างไม่ได้จำเป็นนะครับ แนะนำให้ปิดไปเลยก็ได้นะครับทุกคน ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้ายิงหัวละเอียดในเกมและทุกระยะกันนะครับทุกคน ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับสำหรับอาอาการวางเป้าแบบละเอียดนะทุกคน ก็มาถึงตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองวางเป้าแบบทุกสูตรทุกระยะนะทุกคนรับรองว่าถ้าดูจบนะครับจะลากหัวติดง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลากให้โดนหัวง่ายขึ้นนะทุกคน ก็แนะนำนะครับมองรอบนะครับของผมนะครับ ปรับ ดี พี ไอ ศูนย์ครับคลิปหน้าเราจะมาสอนปรับ ดี พี ไอ นะครับ คือคลิปต่อจากคลิปนี้นะทุกคนก็อาจจะยังไม่ได้ลงคลิปถัดไปนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาลงให้นะทุกคน เนี่ยทุกคนก็เราลองยิงดูนะครับ ของผมนะครับปรับมองรอบนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เพราะว่าอ่าปรับ ดี พี ไอ เกือบพันนะครับ แต่สำหรับผมแนะนำนะครับทุกคนก็ใครไม่ปรับ ดี พี ไอ ก็ให้ปรับมองรอบร้อยไปเลยนะทุกคน ก็คือเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นตามปกตินะทุกคน Desert นะครับทุกคนก็ติดหัวแดงเถือก ลูกซองก็ติดหัวนะครับทุกคนสับปืนอย่างนี้ เห็นไหมทุกคนก็ติดแดงเถือกง่ายๆนะครับ ลากไม่ยากนะครับ ขึ้นหัวง่ายแน่นอนนะทุกคนติดแดงเถือกแน่นอนนะทุกคนก็คือเป้าด้านบนด้านข้างลากขึ้นเห็นไหมครับทุกคนก็อันนี้คือปืน เอ เค นะครับทุกคนก็ติดหัวเม็ดเดียวนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนก็จะเหมือนกับ Desert นะครับ เพราะว่าเป็นปืนเม็ดเดียวเหมือนกันนะทุกคน ส่วนปืนลูกซองนะครับคนก็ลูกซองก็จะเป็นปืนที่กระจายนะครับ แล้วก็เล่นระยะไกลไม่ได้นะคนก็แนะนำให้ลากระยะกลางๆถึงระยะใกล้นะคน แต่อย่างปืนนี้นะครับ ถ้ายิงระยะไกลก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะระยะไหนก็ติดหัวง่ายนะทุกคน ถ้า ถ้าฝึกเล่นแล้วก็เอาเป้าวางให้ถูก วางให้ไม่แรงเกิน ถ้าแรงเกินมันก็จะเลยหัว ถ้าเบาเกินก็ติดตัวนะทุกคน เหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคนสำหรับการวางเป้านะทุกคน ซึ่งแพทใหม่กับแพทเก่ายังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะไกลแนะนำมาเป้าไว้ใต้เท้าหรือเป้าด้านข้างลากขึ้นนี่ครับคนก็จะติดหัวแดงเถื่อนอย่างนี้แน่นอนครับสำหรับปืน เอส เค นะทุกคน นะครับโดดสับปืนโดนหัวง่ายมากเลยนะทุกคน ปึ๊บเห็นไหมครับทุกคนลากดูโดดยิงตามปกตินะครับ เพราะว่าการกระโดดนะครับสับปืนทำให้พิ้วนะครับหลบศัตรูได้นะทุกคนนอกจากยิงหัวคมแล้วก็ยังหลบศัตรูแล้วก็ยิงหัวได้ พิ้วแล้วก็คมด้วยนะทุกคนเห็นไหมครับคนก็มันก็จะติดแดงเถือกอย่างนี้นะทุกคนสำหรับปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่ง แปด เจ็ด นะครับระยะใกล้เราลองระยะจูบกันเห็นไหมครับคนก็ติดหัวแดงเถือกมากๆนะทุกคนสำหรับระยะจูบเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆนะทุกคนปึ๊บเอาใกล้ๆหัวแล้วก็โดดยิงปึ๊บเห็นไหมทุกคนของผมโดดยิงปึ๊บนี่ลูกซองหรือว่า Desert ปืนนัดเดียวก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับต่อให้เป็นระยะใกล้ก็แค่ลากแรงขึ้นนิดหน่อยนะทุกคนมันก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะทุกคน ก็เป้ากลางตัวลากขึ้นแรงๆนะทุกคนประมาณนี้ อ่าทุกคนก็ลองโดดยิงปุ๊บเป้าด้านข้างลากขึ้นนะทุกคนจะมีขีดถูกแบบตัว J นะทุกคนซึ่งตัว J ก็จะเป็นการลากเอาเป้าด้านด้านข้างลากขึ้นหรือว่าเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นมันก็จะเหมือนกับขีดถูกนะครับ เอาไว้บนด้านบนซ้ายนะครับส่วนใหญ่ผมจะลากอยู่สองอย่างนะครับจริงๆเราจะด้านขวาหรือด้านซ้ายด้านซ้ายนะครับยังไงมันก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะทุกคน ก็รับรองนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองนี่ครับทุกคนนี่โหมดซ้อมยิงเมื่อกี้นะครับยิงหัวแดงติดแดงนะครับทุกคนนี่คือโหมดเหมือนของจริงนะครับแค่ศัตรูไม่ได้เดินซ้ายเดินขวานะครับถ้าศัตรูเดินด้านซ้ายก็ลากไปด้านซ้ายเดินไปด้านขวาก็ลากไปด้านขวานะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนก็จังหวะวางเป้าของผมวางเป้าใต้เท้าก็ติดหัวได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป้าด้านข้างลากขึ้นก็ยังติดหัวอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหมครับทุกคนนี่ด้านไหนก็ติดหัวได้หมดไม่จำเป็นต้องเป็นด้านซ้ายนะทุกคน เพราะว่าด้านขวาก็ลากได้เห็นไหมทุกคนเป้าไว้ด้านกลางตัวลากขึ้นเอาเป้าไว้ด้านล่างลากขึ้นแรงๆปึ๊บเดี๋ยวทุกคนก็ติดหัวแดงเถือกประมาณนี้แหละครับทุกคน ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วดูนะครับแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกคนก็เนี่ยทุกคนก็ยิงหัวติดแดงเถือกอย่างนี้นะครับกลับไปฝึกเล่นกันนะครับเล่นให้ประจำนะทุกคนรับรองว่าจะติดหัวอย่างที่ผมแนะนำไปแน่นอนนะทุกคน ก็มีมานะครับก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันนะครับท้ายคลิปก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับใครอยากจะให้ทำคลิปอะไร ขออะไรมาได้นะครับคนก็อาจจะทำตั้งค่ามือถือบางรุ่นให้นะครับไม่ได้ทำทุกรุ่นนะทุกคนก็มีแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เจอกันกับคลิปใหม่เหมือนเดิมนะทุกคน ไปเลยกันแล้วครับทุกคน
Yeah. Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how I was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill. I told my parents one day I'ma buy them a crib. They gon' sit in the Beverly Hills. I just want happy to show that I sold out. I swear to God that shit done gave me the chills for real. That felt amazing. I'm a rap pop star sensation. They do not know about that. All I really wanna do is live life, give back. I don't really understand why they don't like that. Get a crib for the family in Beverly Hills. If I said I'm gonna do it, I probably will. And that's real. I got a dream that nobody gets. I'm tryna ride the whole audience, so that arena's my name on it. And no, I ain't acting like Johnny Depp. I done put in the hours of work and my blood, sweat, and tears, so I'ma continue to do so. I ain't tryna end up like you two, bro, cause I got the magic like the rules, so I'm interfering, so they all be.